ค่ะวันนี้เรามากินข้าวหมูแดงกันเลยนะคะ นี่ค่ะหมูแดงนะคะจานใหญ่นะคะ มีน้ำเก๊กฮวยค่ะนี่ น้ำเก๊กฮวยนะคะนี่นะคะ แล้วก็มีขนมหวานนู่นด้วยจ้าขนมหวานนะคะ จะเป็นข้าวเหนียวเปียกลำไยนะคะ ขนมหวานนะคะ อันนี้เราก็มากินจะมีพริกใหญ่นะคะ มีพริกนี่เราจะกินพริกนี่มันเผ็ดนะคะ แต่เราไม่ใส่น้ำซีอิ๊วนะคะเราก็ นี่นะคะ อร่อยไหมคะเนี่ย นี่แหละแดงๆเลยจ้ามา มากินได้เลยนะคะ ข้าวหมูแดงวันนี้ได้ไปตลาดมานะคะ ก็ไปซื้อ ของที่ เขาขายว่าอาหารร้านไหนอร่อยนะคะ วันนี้อาหารเจ้านี้เราก็มาเจ้าใหม่นะคะ หมูแดงเราก็ไปซื้อมานะคะ เป็นเมนูแนะนำนะคะ แต่ละวันว่าเราจะกินอะไรวันนี้ เรากินข้าวหมูแดงนะคะ นี่นะคะ ลองกินกันได้เลยนะคะ อร่อยอร่อยนะจ๊ะนี่นะคะ หมูนะคะหมูมันเขาจะมีหมูกรอบนะ มีกุนเชียง มีเนื้อหมูนะคะ นี่นะคะ แล้วนี่มีพริก พริกของเราเองนะคะเพราะต้องกินเผ็ด นี่นะคะ อร่อย กินนี่ค่ะ ก็มีน้ำขวดละ10 บาทนะคะเนี่ย น้ำเฉาก๊วย10 บาท วันนี้ นี่50 10 บาท60นี่10 บาทโหวันนี้กิน70 บาทแล้วค่ะ อร่อยนะคะ ไม่ต้องเห็นหน้านะคะ เห็นข้าวพอแล้วนะ นี่ค่ะ หมูชิ้นใหญ่ๆเลยจ้ะ หมูชิ้นใหญ่ๆนะคะ วันนี้ได้กินข้าวหมูแดง ตอนนี้ฝนกำลังตกปล่อยๆ อร่อยนะคะเนี่ย พริกเม็ดแดงเนี่ยอร่อย ชอบไปตลาดแล้วชอบซื้อพริกแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ นี่นะคะ นั่งพรวนดินที่บ้านมือไม้ดำหมดนะคะ ไม่ชอบใส่ถุงมือ มันไม่ถนัด ตอนนี้เราเพาะเมล็ดอีกแล้ว เมล็ดน้อยโหน่งกำลังขึ้นนะคะ ซื้อน้อยโหน่งมานะคะ แล้วมาเพาะเมล็ด เดี๋ยวค่อยดูกันนะคะ ให้เขาโตก่อน เพาะในกระดาษทิชชู่ค่ะ กำลังออกรากแล้วค่ะ กินผลไม้ต้องให้มีประโยชน์ เอามาเพาะเม็ด นี่กุนเชียงนะคะ อร่อย กินต้นหอมบ้าง ต้นหอมค่ะ เดี๋ยวเขาโตหน่อยแล้วก็จะเอามาดูนะคะ เพราะว่าเราใช้กระดาษทิชชู่เพาะ เอาพริกใส่ กุนเชียงเขาอร่อยดีนะคะ ขอโทษนะคะกล้อง โดนกล้อง มากินกันได้เลยนะจ๊ะ อร่อยแล้วนะคะ นี่ค่ะ อร่อยทุกมื้อเมื่อเรากิน ทำคลิปกินเนี่ยก็ เราทำเราต้องกินเองนะคะ คลุกไปมาเลยค่ะ ขนมยังไม่ได้กินเลยกินข้าว ขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้แล้วกันนะคะ ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่าน เดี๋ยวมันจะนานไปนะคะ ก็ขอให้มีแต่ความสุขนะคะ ไม่รู้จะให้อวยพรอะไรนะคะ ก็ขอให้เพื่อนใหม่นะคะ คนติดตามใหม่กับคนติดตามเก่านะคะ จงมีแต่ความสุขนะคะ เราก็จะไปคอมเมนต์นะให้เนี่ยค่ะ จะช้าหน่อยจะไปนะคะ ไปนะคะ เพราะว่าคนใหม่เนี่ย ถ้าเข้ามาปุ๊บ เราต้องรอเวลาก่อนนะคะ เพราะทำไปปั๊บซับหลุดเลยค่ะ คอมเมนต์ปั๊บนะคะ ก็ขอให้ทุกท่านจงมีความสุข เดินทางไปไหนก็ขอให้ปลอดภัย แคล้วคลาดจากภยันตรายทั้งปวง บุญรักษาพาคุ้มครองสาธุนะคะ บ๊ายบายไปแล้วค่ะ ไว้เจอกันคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ